ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
บลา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 
Junimm Channel เย่วันนี้เรามาอยู่กันใน map อีเกียกับคุณแพนและคุณไอติม แต่ว่าไอติมหายไปไหน ไอติมมันยังไม่มานะคะ ไอติมมัน
ยังไม่มาบ้านแกสิฉันตื่น
ไอติมตายแล้วค่ะ
ใจเกเร
<laughs> ไอติมไปอยู่ที่ไอติมตายแล้ว แพนอะ
ไออิ่มใจเกเร
ไอแพนเขา
ใน ใจพูดตรงๆไม่ใช่คนแบบนั้น
วันนี้เราจะมาเล่นอีเกียสักแป๊บหนึ่ง
<laughs> เอิ่มใครใจเกเรคะ
ไอติมไง
คุณอิ่มไง
ไอติมอะ
ไอติมในใจพูดตรงๆไม่ใช่คนแบบนั้น
เฮ้ยเธอฉันก็
ฉันเพิ่งเคยรู้จักใจเกเรมาก่อนไม่รู้จักพี่หลามด้วย
คงเธอเป็นคนเกลียดฉัน
พี่หลามคือใครยังไม่รู้เลย
เขาก็ยังไม่รู้จักเลย
ฉันเวลน้อยเกินไปฉันพูดไม่รู้อะไร
เออ แน่ใจนะ
คือให้แพนสร้างบ้านไปนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหาไฟมาให้แพน
เวลน้อยอะไรนะ
เพราะว่าเราไม่มี
ไอติมจริงๆนะเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยเขาแบบใสๆจริง
จริงเหรอแพนใสมากอ่ะ
เขาพูดเรื่อง
ใส
18บวกกันแล้วก็ปิดบ้านทับหน้าฉันอีกแล้ว
ๆในใจพูดตรงๆไม่ใช่คนแบบนั้น
แพนสร้างบ้านใหญ่ๆเลย
ยังไม่หยุดกับใจเกเร
สร้างบ้านใหญ่ๆเนี่ย
ใจเกเร
แล้วเดี๋ยวเราก็สร้างขึ้นไปด้านบนก็ได้นะแล้วก็แบบว่ายื่น
ฉันหยุดไปนานแล้วเธอยังไม่หยุดอ่ะเธอใจ
เฮ้ย
มาตรง
เกเร
เธอเธอหยุดนะเธอออกไป
แพนเราสร้างบ้านเนี่ยตรงเนี้ย
ไล่เจ้าของช่อง
ให้มันแบบว่าเป็นสี่เหลี่ยมข้างหน้า แล้วก็ มีบันไดขึ้นไปด้านบน แล้วก็สร้างชั้นบนต่อ ดีไหม
เดี๋ยวเราสร้างชั้นล่างก่อน เดี๋ยวเขาค่อยคิดพรุ่งนี้เช้าว่าเราเอาไง
เดี๋ยวเขาไปพังบ้านแป๊บนึงนะเขาไป
แล้วเธอจะไม่คิดที่จะแบบว่าหาไฟมาติดตรงนี้หน่อยเหรอ
พังบ้านให้แล้ว
เผื่อว่ามีตัวอะไรเข้ามาแล้ว
หาสิแกบอกว่าแกจะไปหาไฟเอง
ตาย
เขา
อ่ะ
ให้
โอ้นั่นมันออกมาแล้วนี่นะ
เธอโอ้นั่นคือบักแตงโม
นกหวีด เอานกหวีด
เอานี้ไปแพน
เอา
เดี๋ยวเขาไปสร้างประตูให้ประตู
คุณอิมเป่านกหวีด
ไม่เป่านกหวีดให้มันหรอก เป่าแล้ว
<laughs> โอ้นั่นก็เป็นบักพร้าวน้ำหอม
เพื่อนชั่วร้าย
ไม่ได้ชั่วร้ายแค่ฉันไม่อยากเป่าให้แก
<laughs> โอ้ฉันมาลองเอาหาแย่โอ้เห็นแล้วอยากได้
อยากได้ใคร
ไม่เธอไม่ต้อง
เป่าอีกเป่าอีก
ไม่มันจะได้สวยๆไง
no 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 มันไม่ช่วยอะไรเลยนี่
แทนเป่า
มา
<laughs> ได้ได้อะ โอ้เธอฉันลืมมาร์กบ้านอ่ะ
เออ ฉันก็ลืม
ว้าวว้าวเสียงตอเหลมาก
เออจริง
เฮ้ย
เฮ้ย
ติตีมเป่าเด้
โอ้ยเรื่องมากว่ะไอติม ไอติมบอกเอ้า <laughs> อะไรวะ
อ้าว
ผิดอะไร
มันก็ต้องเป่าอยู่แล้วไหม
ผิดอะไร ไอติมบอกอ้าวผิดอะไรวะ ผิดทุกเรื่องอะไอติม
เธอมันคนไม่ดี ดีก็มันแค่ใจ
ใช่เธอเป็นคนไม่ดี
โอ๊ยแล้วทางเข้ามันอยู่ตรงไหนเนี่ยคะเพื่อน
อะไร แป๊บหนึ่งดิเพื่อนเข้าตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บ
มันเข้าไม่ได้
ลำบาก
เอามานี่
เออ เออเข้าใจยัง ตั้งบันไดให้ฉัน
ไม่เข้าใจ
ตั้งบันไดเดี๋ยวนี้
โอ๊ยกำลังหาโอ๊ยเอาไม้ข้างหลังออกก่อนดิเดี๋ยว
อยู่นี่กันเหรอโอ้นั่นไงฉันเจอแล้ว
นี่
ทุกคนโคตรแบบลำบากลำบน แล้วใครเอาไม้ตรงนี้ออก
มันจะไปรู้กับเธอไหมนะ นี่ติมเข้าตรงนี้ได้ปะลองดิ
XD
โอ๊ยเข้ายากอะไม่เอาอะ
เย้
อะไรกะ มานี่มานี่เดี๋ยวทำเองทำเอง
ลบ ไม่ no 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 ลบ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 
แล้วใครมันเปิด
Excuse me can you ลบ please
ไม่อะ
โอเคไอตก
นี่ตรงเนี้ยได้ปะเออนี่แหละได้
ไอติมลบฉันจะปิด
โอ้
นี่ ตีมเอาเสบียงมาฝากเลย
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวฉัน
เอาไว้ไหนวะ
จะเอาไปฝาก
เอาไว้ข้างในบ้านเนี่ยข้างล่างชั้นล่างชั้นล่าง
แพนจัดดิเอาไปจัดดิเขาขี้เกียจจัด
น่ะข้างหลังตีมอะ
กินก่อนเป่าน้องหวีดให้ติมแล้วจะตาย เอาดรอปทำให้หน่อยจัดให้หน่อยนะครับ จัดให้หน่อยผมมีหน้าที่ทำงาน
จ้ะ ฉันก็มีเหมือนกันไอติมเธอมาทีหลังเธอจัดเลย
ใช่ <laughs> ไอติมบอกอะไรวะ
ใช้เพื่อนอีกแล้วเรา
อะไรวะ
<laughs> อ่ะฝากด้วย
ไอติมเขาคิดได้
ไอติมมันจัดสวยไงไม่ใช่ไรหรอกเราเห็นแก่หน้าที่เพื่อนมันทำดีเกินไป
ว่าไงนะ
ไอติม
<laughs>
แต่สวยเกินแบบอือหือสวยแบบโอ้โหสวยแบบเนี่ยเขาเองเนี่ยแพนเห็นไหมเขาจัดเอง
เธอก็พูดให้มันแบบดีหน่อยดีเหมือนแบบคนอื่นเขาชมเธอแล้วเธอก็ทำตัวให้มันแบบน่าเชื่อถือหน่อยไป
เอ อน่าเชื่อ
เออเขา
พอชมแล้วเขาเอ๋อเลย
อัดคลิปกันอยู่นะโอ้เธอ
พอโดนชมแล้วเอ๋อเลย
และคือตรงนี้ฉันจะไม่ตัดด้วยนะเธอ
โดนชมแล้วเอ๋อเลย
<laughs> ตรงนี้ฉันจะไม่ตัดนะเธอ
อุ๊ย อีหุ่นคอขาดมันทำอะไรตรงนี้ออกไปจากบ้านพวกเราเลยนะไป
นั่นมันเกี่ยวอะไรกับหุ่นคอขาดวะ
นี่
เพราะแพนเกลียดหุ่นคอขาดไงล่ะ
<laughs> อุ้ยบันไดเต็มเลย
เฮ้ย ตก
เฮ้ยเอมทำไมไม่ไปเอาเนี่ย
ก็บันไดมันมีอยู่ข้างล่างให้ฉันไปเอาอะไรข้างบน
นี่ไงข้างบนเต็มเลยอ่ะเธอเดี๋ยวฉันโยนเอาไปให้ชึบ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 
โอ้ ไง
นี่เอาไป
แต่เพิ่งโยน
ลงเถอะเฮ้ยสวยอะ แหละ
แล้วฉันก็สร้างบ้านต่อไม่ได้ ลำบากลำบน
อ่ะเอาไปเอาไปบันไดเต็มเลยบันไดเต็มเลย
แทนที่จะเอาไม้พาเลทมาให้ฉันต่อบ้าน
ไอติมเอาไป
ไปแล้ว
ไหน
เออเอามาเอามา แล้วใครมันเอาบันไดมาวาง
เอาไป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  ไม่ได้วางนะ
<laughs> ตัวดีเลยแก
<laughs>
นี่ตรงนี้ก็จะเป็นบ้าน
ไปหาเตียง
โอ้ยบันไดเนาะ
เอ้ยเขาไปหาเตียงสองชั้นสีฟ้าดีกว่าเอาเจอละ
บันได
เดี๋ยว
ทำไมต้องสี
มัน
เอาไฟ
ฟ้าด้วยวะ
รกบ้านนะ
มาให้ด้วย สีฟ้าสวย
ไอเต็ม
อะไร
อีบ้า แกไม่ต้องไปเล่นบ้าจี้ตาแผนก็ได้ปะเอามาทำแบบนี้ให้มันสวยๆทุกอันเลยนะหน้าที่แก
เออเขาก็จะติดไงแต่มันตกฮัลโหล
ฮัลโหลไปหาไฟฮัลโหลไปหาไฟมาเดี๋ยวนี้เลยฮัลโหล
โอ้ย
ไฟตรงเขาอะ
หยิบมา
ตีมมาเอาไฟตรงเขา เฮ้ยเขาวางเตียงสองชั้นให้แล้วอะ ตีมตามมานี่มาเร็ว
ต้องไปหาไฟก่อนหนูน้อยหนูน้อยไม่ไหว
มันอยู่อย่างเงี้ย
ไฟอยู่นี่ไฟอยู่นี่ไฟอยู่นี่
เดี๋ยวไปช่วยหา
เอาไฟแบบอันเล็กๆหรือว่าอันใหญ่
อันไหนก็ได้ ไอติมแพนไปช่วยกันหาไฟเยอะๆเลยเพราะว่าบ้านเราใหญ่
อ่า
บ้านเราต้องการไฟ
โอ้ข้างล่างติดไฟตั้ง3
คุณเธอจ๊ะ
อันโอ้
ไก่เฮ้ยทำไมรู้สึกอาหารหาย
เออ หยิบมาหยิบมาก็เขาเก็บกันไง
สองอันน่ะมาช่วยกันหยิบหน่อยเจ้
เดี๋ยวเอามาวางไว้ที่เดิม
โอ้เจอ3 อันน่ะทีวี3 อัน
ว้าย
เอาอาหารมาไว้ที่เดิมเอาอาหารมาไว้ที่เดิมหายหมดเกลี้ยงเลยแล้วเราจะกินอะไรฮะ
ไอติมคือแบบว่าสับแบบโทษๆอ่ะ เดี๋ยวเขากินนี้แป๊บนึงพิซซ่า
ดีมเอามาวางไว้ที่เดิมเลย
เอามาเลยติม
ทางเข้าบ้านไม่ต้องโอ๊ย
เอา ไอแพน
ติม เอาไฟออกติมเอาไฟออก
เร็ว
เฮ้ยเฮ้ย
แพน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แพน
เดี๋ยวอิ่ม
แพน
โอเคปิดแล้ว
เดี๋ยว แป๊บนึงอ้าว แพน แพน
โอเคปิดแล้ว
ไม่ต้องให้ติมเขาเนาะ ไอติมฉันจะให้แกข้าวต่อเมื่อแกไปเอาทีวีมาให้ฉัน เพราะตอนนี้พวกฉันไม่มีทีวี
ไปเอาเอง
มีกันเต็มบ้านเลย
ไม่ข้างบนไงชั้น3เดี๋ยวมันมืดไปเนี่ยตรงเนี้ยฉันต้องมีตรงนี้นิดนึง
นี่เราจะทำชั้นสามอีกเหรอ
ไปเอาเองค่ะ
ตรงนี้เป็นห้องแลบไงเนี่ยตรงนี้ก็จะแบบว่าเป็นที่แบบซุ่มมอง SCP
เราก็จะต้องออกกันแล้วนะ
ไม่แกอยู่ข้างในเลย
แอม
ขอร้อง
บ่เกี่ยวเด้อ
บอกกล้าบอกครู แต่นิ้วกล้าบอกอาย แกดูรอบๆให้หน่อยดิว่ามีตัวปะ
ไม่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 
4คูณ100แล้วครับน้องๆ4คูณ100เชื่อฉัน
อื้อหือรูเล็กขนาดเนี้ย
ไม่เชื่อ
เชื่อฉันปลอดภัยไว้ก่อน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาไฟมา
แล้วก็ต้องหมุน
เอาอันนี้ก็ได้
คุณเธอคุณแพนคุณแพนต้องบอกว่าตอนเช้าสิไม่ต้องบอกว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็เออมันก็จับสนไปอีก เออไม่เงียบเลย
เอิ่มคุณเธอคะเรียนแล้ว พักไว้แค่นี้ก่อนไหม
แกอยู่ไว้ดีกว่าไหมเราอยู่กันไว้ดีกว่าไหม
เอออยู่กันไว้เลยเดี๋ยวเขาบอกอะไรให้เอง ก็เข้ากันไว้แล้วก็ฟังฟังไว้อะ เดี๋ยวเขาบอกอะไรให้
ปิดคลิปก่อนเอ้ยไม่ใช่เออปิดคลิปก่อนมาต่อ EP นอก
ทุกคนสวัสดีค่ะก็ทุกคนเราจะปิดคลิปกันแล้วนะคะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด
โอ้เสียงทำไมเสียงเป็นแบบ
subscribe กดแชร์นะคะ
เดี๋ยวเราจะมาต่อ EP หน้า
ทำไมเสียง
เราจะต่อ EP หน้าแต่ว่าไม่บ้านนี้แล้วไงเราจะต่อ
ยาว
EP หน้าหรืออาจจะบ้านนี้ก็ได้เดี๋ยวเราจะพาทัวร์
บ้านนี้
โอเคบ้านนี้
เอิ่มเธอคะ
ว้าช้าพอดีช้าพอดี
ยังปิดคลิปกันสองคนเลย
ใช่
นั่นสิไม่ได้สักทีโอ้
ถ้าถามว่าทำไมไอติมหายไปไหนไม่ต้องถามค่ะเพราะว่าไอติมหลุดแล้วค่ะหลุดแล้วไม่เข้ามาอีกแล้วเนาะ ก็
เกลียดเข้า
รอ EP หน้าดูบ้านเราก็คือใหญ่แล้ว EP หน้านะคะมาดูกัน บ๊ายบาย